แค่ไม่เข้าใจเลยว่าสิ่งที่เขา ทำไปทั้งหมดเนี่ยจะทำลายน้องๆพี่ขอโทษ พี่ขอโทษทุกคนจริงๆ
เรียกได้ว่าประเด็นดราม่าปังชายังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่องเลยก็ว่าได้นะครับ หลังจากที่ร้านปังชานั้นจดทะเบียนทรัพย์สินทางปัญญาเครื่องหมายการค้า ซึ่งเรื่องนี้ก็ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงครับ เนื่องจากว่าปังชาก็เป็นเมนูน้ำแข็งใสใส่ชาไทย ที่ก็มีอยู่มากมายในประเทศไทย และก็มีคนทำเมนูดังกล่าวขายมาอยู่อย่างยาวนาน บางร้านก็ถึงขนาดนำไปตั้งชื่อร้านก็มีเหมือนกัน จนเกิดเป็นข้อวิพากษ์วิจารณ์ครับว่าการจดทะเบียนแบบนี้ประชาชนจะทำอย่างไร จนนำไปสู่ประเด็นที่ร้อนแรงขึ้นจนติดเทรนด์ทวิตเตอร์กันเลยก็ว่าได้ครับ หลังจากที่ร้านดังยื่นโนติสเรียก หนึ่งร้อยสอง ล้านบาท จากพ่อค้าที่มีชื่อร้านว่าปังชาเหมือนกัน ที่จังหวัดเชียงราย และอีกร้านชื่อว่าทางช้างเผือก แต่มีเขียนว่าปังชาอยู่ในป้าย และเรียกเป็นเงิน เจ็ดแสน บาททำให้สองร้านนั้นเครียดเป็นอย่างมากซึ่งจากเรื่องราวนี้เองครับ กลายเป็นปมดราม่าที่คนในสังคมออนไลน์วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักเลยแหละฮะ ซึ่งพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยครับ ก็ได้สัมภาษณ์คุณแก้มกาญจนาทิตยกุล เจ้าของร้านลูกไก่ทองและแบรนด์ปังชา ที่ได้มีการยื่นโนติสไปที่ร้านอื่นๆ ในรายการข่าวเที่ยงวันทันเหตุการณ์ ก่อนจะกล่าวเชิญคุณแก้มมาพูดคุยในรายการโหนกระแสอีกด้วย โดยในรายการโหนกระแสวันนี้นะครับ พูดคุยกรณีดราม่าปังชา โดยได้เชิญเจ้าของร้านชาร้านอาหารของหวานทั้งสามร้านที่ได้รับโนติสจากร้านลูกไก่ทอง กรณีใช้ชื่อปังชาที่ทางลูกไก่ทองไปจดลิขสิทธิ์เครื่องหมายการค้า ซึ่งบางร้านถูกเรียกค่าเสียหายถึง หนึ่งร้อยสอง ล้านบาท บางร้านถูกเอาผิดฐานใช้ภาชนะคล้ายกับที่ทางร้านไปจดลิขสิทธิ์นั่นเอง ซึ่งคุณแก้มนั้นก็ได้เปิดใจทั้งน้ำตานะครับ พร้อมยกมือไหว้กลุ่มร้านชาที่โดนยื่นโนติสว่าขอโทษทุกคนที่โดนส่งโนติส ความจริงอยากไปหาร้านปังชาที่จังหวัดเชียงราย ตั้งแต่ก่อนเกิดเรื่องแล้วโดยอยากขอโทษที่ทำให้นอนไม่หลับ ทั้งหมดเป็นความผิดพลาด โดยไม่คิดทำร้ายใคร อยากให้ตนทำอะไรก็บอก จากนี้ให้คนไทยสามารถใช้คำว่าปังชาได้ ช่วงท้ายของรายการนะครับ คุณแก้มเจ้าของร้านลูกไก่ทองที่ตอนแรกบอกว่าป่วยเข้าโรงพยาบาล ก็ได้มาร่วมในรายการนะครับ และก็ได้เดินเข้ามากล่าวขอโทษกับทุกคนที่มาร่วมรายการ โดยบอกว่าตรงๆจากใจเลยนะครับทุกท่าน ด้วยบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พ่อขุนเมงราย หลวงปู่ทวด วัดห้วยปลากั้ง องค์พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิม พี่ไม่ได้โกหก ไม่ได้เฟก พี่ขออโหสิกรรมขอโทษ พี่ขอขมาต่อน้องๆที่อยู่ที่นี่ทั้งทางใต้สงขลา หากความผิดพลาดที่พี่ทำด้วยความตั้งใจสร้างแบรนด์เพื่อประเทศไทยไม่ใช่เพื่อตัวเองคนเดียว แล้วมันทำให้น้องๆมีความทุกข์ทำให้พี่มีความทุกข์พี่ขอรับผิดเพียงคนเดียว สิ่งที่พี่ทำทั้งหมดไม่ได้มีความตั้งใจจะทำร้ายคนรวยหรือคนจน พี่ทำธุรกิจมาจากเงินแค่ แปดพัน บาท ซึ่งคุณแก้มนั้นก็ร้องไห้กลางรายการเลยนะครับ แล้วก็กล่าวถึงความพยายามในการสร้างแบรนด์ของตัวเอง ยืนยันว่าถ้วยทองเหลืองที่ไปจดลิขสิทธิ์มันมาจากภูมิปัญญามาจากการคิดค้นด้วยความคิดของตัวเอง เราเสียใจที่สุดที่ตอนนี้มันไปอยู่ในมือของต่างชาติพี่หนุ่มกรรชัยนะครับก็ถามว่าตอนแรกคิดว่าคุณจะไม่มาแล้ว คุณแก้มก็กล่าวว่ามาค่ะ เมื่อวานนี้นอนโรงพยาบาล แต่ถ้าบอกไปทุกคนก็คงจะบอกว่าเฟกแก้มต้องเข้มแข็งเพราะแก้มมีลูกน้องอีกหลายคน แก้มขอโทษทุกคนจริงๆ พี่หนุ่มกรรชัยนะครับก็สรุปว่าตอนนี้คำว่าปังชา ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ทุกคนสามารถใช้ได้เพราะเป็นสิทธิ์ที่ต้องสละคุณแก้มก็ตอบว่าใช่ค่ะ พี่หนุ่มกรรชัยนะครับก็ถามต่อว่าถ้าเรื่องนี้ไม่เกิดขึ้นจะรับเงินจริงไหม และจะยื่นฟ้องทุกร้านที่มีคำว่าปังเย็นหรือไม่ ซึ่งคุณแก้มก็ตอบว่ายืนยันว่าไม่เคยคิดจะรับเงินแม้แต่บาทเดียว แก้มหาได้แต่สิ่งที่โนติสเรามองเรื่องภูมิปัญญา เรามองน้อยไปหน่อย รู้สึกผิด ที่ทำให้พี่นอนไม่หลับ ไม่ได้อยากไปรังแกหรือแกล้งร้านเล็กๆเป็นความผิดของพี่โดยตรง นอกจากนี้นะฮะเจ้าของร้านทางช้างเผือกนะครับหนึ่งในร้านที่โดนโนติสเหมือนกันเนี่ยก็ได้ถามว่าจดหมายนี้ที่ยื่นโนติสมาจากทนายเนี่ยแล้วได้ผ่านการตรวจสอบจากคุณแก้มหรือไม่อย่างไร แล้วตัวเลขที่ตั้งขึ้นมานั้นเนี่ยมีหลักการตัวเลขไหม ทำไมถึงหนึ่งร้อยสองล้านบาททำไมถึง เจ็ดแสน บาท โดยคุณแก้มก็ตอบว่าส่วนตัวเลขมองในเรื่องของสิทธิบัตรและ branding อย่างเดียว หลักการในการตั้งตัวเลขตนไม่อยากมานั่งอธิบายในนี้ ส่วนถ้าร้านทั้งสามร้านจะฟ้องกลับจะทำอย่างไรนั้นคุณแก้มก็ตอบว่ายอมรับในสิ่งที่ตัดสินใจและก็ยินดีถ้าจะฟ้องกลับ ส่วนที่อยากให้ช่วยเยียวยาชดเชยอะไรบ้างก็ขอให้บอกมาได้เลยส่วนประเด็นเรื่องของการลอกเลียนแบบลายผู้หญิงที่ดูเทียบเคียงแล้วคล้ายกับภาพโปรโมทของสุรายี่ห้อดังเนี่ยนะครับ คุณแก้มก็ชี้แจงนะฮะว่าภาพวาดเป็นภาพที่ไปจ้างบริษัทมาวาด โดยใช้ภาพของตัวคุณแก้มเองนั้นเนี่ยเป็นต้นแบบ ซึ่งคุณแก้มเนี่ยไปใส่ชุดไทยถ่ายแบบมีคลิปทั้งหมด ซึ่งในตอนที่บรีฟทางบริษัทเนี่ยได้บอกว่าเราเนี่ยชอบศิลปะแบบไทยๆ แล้วก็มีคอนเซปต์เนี่ยคล้ายๆกับแบบรีเจนซี่แต่ไม่ได้มีเจตนาจะลอกเลียนแบบใครทั้งสิ้นโดยพี่หนุ่มนะฮะก็สรุปตอนท้ายว่าทุกคนนะครับสามารถใช้คำว่าปังชาได้นะฮะเอาเป็นว่าก็จบลงด้วยดีนะครับแล้วก็ได้มีการเคลียร์ใจกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะซึ่งทางคุณแก้มก็ยอมรับว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ในครั้งหน้าเนี่ยอาจจะต้องศึกษาให้ดีกว่านี้ในเรื่องของการจดสิทธิบัตรพร้อมกับยืนยันว่าไม่เคยคิดที่จะมีเจตนาเอาเงินหรือทำร้ายร้านเล็กๆเลยนะครับก็เป็นว่าจบด้วยดีนะฮะอย่างไรก็ตามนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะฮะว่าทางด้านของร้านเล็กๆที่เหลือเนี่ยนะฮะจะมีการยื่นฟ้องร้องไปทางคุณแก้มหรือไม่อย่างไรนะครับก็คงต้องติดตามกันต่อไป TOP DARA ไม่พลาดนำมาอัปเดตอย่างแน่นอนครับ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ